กลับได้จ้ะ แข็งแรงเร็วๆ หนักหมดนะ โอ้ โห อย่าง
ตั้งแต่ผ่าตัดยังไม่เคยก้มกราบใครเลย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะหลวงพี่เนี่ย
เดี๋ยวให้หนักไว้
ครับ ไป
เรามีบาดาลไม่มีแทงบาดาล
มีครับมีบ่อบาดาลมีเจาะไว้3บ่อครับในแต่ละ
นี่คืออะไร
เตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อาจารย์จินจะได้มาเป็นประธานบวงสรวงนะถือว่าเป็นมงคลใหญ่แก่พวกเราทุกท่านนะโยมนะ
ธิปติ มหาราชายสติโสธมานาทังสุมหาราชายสติโส โอริมาริสังทตันละโททักขิเนนวิรุ
โบสถ์ที่วัดถ้ำแก้วสวรรค์บาดาลที่สังขละ ก็ได้เสร็จเรียบร้อย ที่วัดถ้ำแก้วสวรรค์บาดาลปี 2544 เรื่องใหม่ก็เชิญครับ อภิราชา โพโตภะคะวาเตสวาคาภะคะวะโตสาวก โกยา
ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็กำลังจะนำพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขึ้น ประดิษฐานภายในองค์พระพุทธรูปที่หล่อนี้นะครับ
โกยายะปะสะโพกลาเอสะภะคะวะโตสาวกรูปนี่แหละมองขึ้นไปโยมจะบังนะ โตเวชาจารณสัมปันโนสุข โน โนภะคะวะโต เอียงตัวไปทางขวามือนิดหนึ่งเพราะบังรูปท่านอาจารย์ถ่ายรูป อนุตตรังปุญญาตปะ ภะคะวา สาวก
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ
ตังเวทิตาโพ
ตอนนี้ยังเหมือนกุฏิอยู่องค์เดียวใช่ไหม
เมื่อปีกายเนี่ยฉันยังบอกท่านอาจารย์คุณว่าฉันเบื่อมากเดี๋ยวฉันขอไปอยู่เยอรมันกับท่านด้วย ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวทำตัวให้บ้างเดี๋ยวพาเที่ยวเยอรมัน15 วัน
จะได้พัก
เหนื่อยเป็นเจ้าวาดมันเลยบอกไม่ถูกเลย ไม่อยากได้อะไรหรอกอยากถ้าเกิดว่าตายแล้วเราก็ไปอยากไปนิพพานพูดตรงเลย ไม่อยากได้อะไร อยากไปนิพพาน มันบาปมันเหนื่อยเกิดเป็นความเหนื่อยยิ่งตั้งใจรับผิดชอบให้ดีเนี่ยนะถ้าเป็นคนหัวหน้าของครอบครัวใหญ่เนี่ยเราเป็นเจ้าวาดก็เป็นหัวหน้าคณะใหญ่มันเหนื่อยการต้องทำทุกอย่าง เป็นการก่อสร้างอย่างเดียวก็จุกแล้วที่ต้องเราอยู่ตรงนี้เป็นส่วนกลางตรง100 เมตรเลยนะ จะเข้าไปข้างในนั่นศาลา10 ไร่ยิ่งหนักครับอีก ที่วัดเดิม29 ไร่ครึ่งปัจจุบันนี้240 ไร่ ซื้อเพิ่มมา2